สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ชาคริต แย้มนามเปิดใจสวนผลไม้จันทบุรีโดนน้ำท่วมเรียกได้ว่าผันตัวมาทำไร่ทำสวนซะแล้วสำหรับหนุ่มชาคริต แย้มนามและในสถานการณ์น้ำท่วมยังคงสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องชาวไทยในหลายจังหวัดซึ่งจังหวัดจันทบุรีก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ได้รับผลกระทบหนักเช่นกันโดยน้ำท่วมไปแล้ว6อำเภอรวมถึงสวนผลไม้ของพระเอกหนุ่มชาคริต แย้มนามที่ถูกน้ำท่วมด้วยเช่นกันโดยชาคริต แย้มนามเปิดใจผ่านนายเอนเตอร์เทนระบุว่าหลังจากฝนตกอย่างหนักหลายวันติดต่อกันทำให้สวนผลไม้จังหวัดจันทบุรีถูกน้ำท่วมไป2ไร่จากทั้งหมด40ไร่เป็นน้ำที่เอ่อเข้ามาจากคลองใกล้สวนซึ่งเป็นคลองที่รับน้ำมาจากเขื่อนส่วนผลไม้ที่น้ำท่วมโชคดีมีเพียงสวนมังคุดเล็กน้อยไม่มีต้นทุเรียนซึ่งเป็นผลไม้ที่ไม่ชอบน้ำอยู่บริเวณนั้นทำให้ไม่ได้รับความเสียหายเรื่องผลผลิตยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่เพิ่งผ่านฤดูออกผลความน่าเป็นห่วงจึงไม่เกิดขึ้นนอกจากนี้ชาคริตยังเผยอีกว่าสวนผลไม้มีการจัดเตรียมพื้นที่เพื่อรับมือน้ำท่วมโดยการขุดท้องร่องเพื่อรองรับน้ำซึ่งเป็นเรื่องปกติของเกษตรกรที่ต้องวางแผนกับเรื่องฟ้าฝนตอนนี้ภาวนาอย่าให้ฝนตกลงมาหนักกว่าเดิมท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ